นี่คือผักที่ยายสิสิลวกมื้อนี้ ดอกแคอาวไปเก็บเอาอยู่ต้น ยอดบักบวบ ยอดชะอม แล้วก็ผักกันจอง ฝนตกแล้วมันป่งงามงามยอดบักบวบ คืนเดียวเราก็แตกยอดขึ้นมาแล้ว มันฝนรินใส่ล่ะเรามักเรางาม เก็บทุกวัน แต่ดอกแคน่ะไม่ได้ลวก เอาดอกแคนา นี่แหละค่ะผักที่ยายสิลวก ลวกกินกับป่น ป่นเห็ดปวก ไปเก็บเห็ดปวกบ่ทันออก ไปเก็บได้สี่ห้าดอกเลยมาป่นใส่แมงดา หอมหอม นี่คืออาหารเช้าที่ยายจะกินค่ะ เออ วันนี้ยายสิลวกผักเด้อค่ะเด้อ ไหนล่ะที่ตักที่ตัก น้ำเดือดแล้ว อ่ะ ลวกทั้งยาวๆจั่งซี้เลยเลย ลวกผักกันจองก่อน ลวกกันจองเสร็จแล้ว อุ๊บ ลวกรวมกันไปเลย เออ หอม หอมผักขา อันฝนลงนี่บ่อึดผักกินดอกค่ะ มันป่งมันแตกดีมัน ฝนตกใส่มันก็แตกยอด แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกดียอดบักบวบ เก็บทุกวัน มื้อละกำมาลวกกิน เออ ดอกแคอาวก็หล่นลงก็เอามาลวกนำกัน โอ้ย ว่าสิเอายอดผงชูรสมาลวกแหม ลืมตัว เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปตัดเอาอยู่ดอก เอายอดชูรสมาลวกกินกันนะ มันงามหลาย ตัดออกให้มันแตกไหม เออ พอแล้ว ลวกพอส่ำนี้ล่ะ มันจั่งเขียวงาม เสร็จเรียบร้อย นี่ยายลวกเสร็จแล้วค่ะ เอาขึ้นจากน้ำร้อนแล้วก็ใส่น้ำเย็นแล้วก็เอาขึ้นมา เตรียมจะกินแล้ว สวยมากเลย นี่ก็บองปลาแดกใช่ล่ะ นี่บองปลาแดก นี่ป่นเห็ดตากินแล้วเหลือเท่านี้ ป่นเห็ดใส่แมงดา ตากินแล้ว แล้วยายจะกินเลยทีนี้ ตากินก่อน กินข้าวบ่พร้อมกันดอกเฮียนนี่ ไผว่างก็กิน กินแล้วก็ไป ไผไปมัน ไปส่งหลาน ข้าไปส่งหลานอยู่มื้อเช้านี่ ตาก็กลับมากินข้าวแล้วพาปู่ไปโรงพยาบาลต่อ โอ้ย ค่ะค่ะเท่านี้แหละค่ะ กินข้าวแล้ว แยกย้ายกันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินแล้ว